มันคือมันไข่ <laughs> ชิมจักคำ มันอีหลี มันหยำบ่ขาด สวัสดีครับพี่น้องครับ มา พอดีเพิ่นใหม่ๆ เนื้อเซาดิ้นแล้วล่ะ ยังสดๆ อยู่เลยพี่น้อง บ่ผ่านการแช่เย็น <laughs> ซอยจุ๊กับข้าวเหนียวโลดพี่น้อง เฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้อง ผักก็บ่มี ฮ้อนหลาย เบิ่งในผักพี่น้อง จะเหลือตนบ่ บ่ <laughs> เหี่ยวหมด ขนาดใส่ตู้เย็นไว้เด้ เพิ่นเอามาขายมื้อเช้า เป็นลางสังหรณ์สังหาวจั่งใด๋บ่ คิดว่าสิได้กินเนื้อ ได้ซื้อผักไว้ <laughs> ซื้อผักหอมไว้ อันนี้ก็ซื้อเอาดอกนี่ บ่ได้คั่วเอง มันฮ้อนคัก ฮ้อนหลายบ่เป็นตาคั่ว เทิงน้ำก็บ่ไหล ใส่หลายบ่ดีเด้อ ข้าวคั่วมันสิไปดูด เฮ็ดให้แจ่วนี่แห้ง เรียกกะสดกะต้มนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฆ่าเพิ่นก็เฮ็ดดีๆ เพิ่นต้มดีๆ เพิ่นก็แบ่งใส่ถุง มันแต่กินนำเพิ่นอยู่เด้ โอ้ ขมดี ขนาดว่าเพิ่นใส่ดี ขาดอันนี้ ขาดอันนี้ บ่กล้าใส่หมดปุกดอกว่า อันนี้ก็พอละ ปุกหนึ่งเพิ่นใส่บักหลายพุ้นละ อากาศมันร้อน กินหลายบ่ดีดอกครับ ผงชูรส คอแห้ง พี่น้อง ขมบ่พอก็นำลงไปนี่ ของปลอมของแท้ก็ใส่โลด ได้คือเก่าหั่นล่ะ ของแท้เพิ่นผสมมาแล้วในเพียแล้ว คนแจ่วกัน ซิมกัน โอ้ นิมนต์หลวงพ่อไว้ในคอเสื้อก่อน ลองมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลองซิมแจ่ว มันหรือมันไข่ <laughs> ซิมจักคำ มันอีหลี มันหยำบ่ขาด <laughs> ผู้เฒ่าเนาะ แข้วบ่ดี <coughs> เบิ่งแหน่พี่น้อง ตอนใหญ่ๆ เอาบางๆ กันพี่น้อง เนี่ย โอ้ นี่ของดี มาตอนหนึ่งอยู่ โลหนึ่งเด้อพี่น้อง เป็นนี่เป็นโลเลย โล 250 เนี่ย ฆ่าใหม่ๆ สดๆ มันสิฆ่าใส่งานแต่ว่า จั่งซี้ล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เห็นบ่ ถือกล้องบ่ บ่มีผู้ถือกล้องให้ ตั้งกล้องเอาเลยนี่ มือกล้องบ่อยู่ มือกล้องสิไปเดินแบบว่าซั่น <laughs> อ่ะ ตับนี่บ่ใส่ผักดอก มันจะไปกลบกลิ่นหอมกลิ่นนัวของตับ ล้วนๆ โลด นะ หวานคักพี่น้อง ใหม่ๆ อยู่เด้อ ตกพูดแล้วปุ๊บก็เอามาเลย ตกพูดกะ ภาษาอีสานตกพูดก็คือ เพิ่นแบ่งส่วนกันเรียบร้อย แบ่งกองเรียบร้อยนะ สันพลอยๆ เหมือนกันนะพี่น้อง มันพลอยแต่เด้ ข้างใน น่าได้สิได้กิน ลุยเอาบาดนี้ สิหอมนะมึง มันเพิ่น ยำยากแต่ว่าหอม พายเนี่ย พี่น้องผู้จั่งหนึ่งว่า กินให้มันหมดๆ มันจั่งเป็นตาเบิ่งพะนะ โอ้ กินบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย พูดใหญ่ปาน น้อยๆ เค็มๆ แซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ ธรรมเนียมอีสานบ้านเฮาว่า หลายๆ มันบ่แซ่บ พ่อกินฮอด นี่ <coughs> สันในพยาบาลติ นำมึงกันนะ คำใหญ่ๆ จักตอนก่อนพี่น้อง เนี่ย โอกาสหน้า ได้แนวดีๆ มาอีกก็สิมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินอีกครับ สำหรับมื้อนี้ต้องขออำลาพาจากกันก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม และก็ขอบคุณที่ให้ความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับแนวกินแซ่บๆ ครับผม สวัสดีครับ